จ้า มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมามัดหอมจ้า หอมแขกจ้า มัดสิเอาไปห้อยไว้จ้า เอาไว้จั่งซี้บ่ได้ ย้านเปื่อยจ้า ก็จักสิเอาไว้ดนปานใด หอมนี่ก็เป็นหอมปลูกเองเด้อจ้านี่ หอมแขกจ้า ก็สิมัดไว้จ้า ตัดออก มัดไว้ก่อนแล้วจ้าเนี่ย ยังอีกจ้า อีกรุ่นหนึ่ง ก็สิเอามามัดไว้อีกจ้า จ้า นี่ก็ซื้อเขามาหัวบ่ใหญ่หรอกจ้า หัวน้อยๆ จ้า มาปลูกนำดินในบ้านนี่ก็คือจั่งงามจ้า ใส่ปุ๋ยขี้ไก่จ้า รองพื้น มาใส่ขี้งัวน้อยๆ มัดไว้เป็นจุกๆ จ้ะ มีแต่หัวใหญ่ๆ จ้ะนี่ ก็บ่ได้เฮ็ดขายจ้ะนี่ ปลูกไว้กินเองนี่ล่ะจ้ะนี่ จะว่าหัวมันงามแฮงจ้ะ ว่าลองปลูกเบิ่ง ปีแล้วมาก็ปลูกน้อยๆ ปีนี้ปลูกหลายอยู่จ้ะนี่ ปลูกแต่หอมน้อยหอมใหญ่นี่ล่ะจ้ะ ชอบคลิปนี้ก็ให้พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้ครัวบ้านโนนแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ นี่ หอมแขกเด้อพี่น้องเอ้ยหัวใหญ่แห้ง
เออ ลงเลย
บ่แม่นหอมแดงไอ้น้อยดอกเด้อนี่
จะบ้าเสียเอาเลยฮะ
หอมแขก
แขกกับอะไรมาปลูกบ่
แขกมาได้มาปลูกดอกไม่ใหญ่ลีเพิ่นปลูกหัวใหญ่ใหญ่เบิ่ง